Station. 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 Station.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้โดยสารทุกท่านสู่เที่ยวบินของสายการบิน เอ็น เอ เที่ยวบินที่ เอ็น เอส แปดสี่เก้า เราต้องขออภัยในความล่าช้าของ
ตอนนี้ก็มากระเป๋ารออยู่นะ รอรับกระเป๋าอยู่นี่ อยู่ที่สุวรรณภูมิแล้ว นะไม่กลับมานาน Okay, everyone has to wear mask here. โอเคถึงแล้วถึงแล้ว สุวรรณภูมิเนาะ เย้ไทยแลนด์สุวรรณภูมิ เนาะ ที่นี่คือด่านตรวจกูเข้าเมืองนะ กูเข้าเมือง <laughs> โอเค ด่านตรวจกูเข้าเมืองนะ โอเค โอเคนะครับตอนนี้เราก็ซื้อกาแฟกินอ่ะ เชื่อแล้ว The Coffee Club เออสุวรรณภูมิครับ ใครหาเลือกสุวรรณภูมินะ เอาเลิกบอกเกาะบุญเนาะ Let's see. วันแต่งที่อยากเลยจันนะ
จี พี เอส มา
ดูดูมีรถเยอะแยะเลยเห็นไหม Hey, do you guys see that? Now I get out the airport.
ใช่ไหม ที่จอดรถใช่ไหม
Yeah.
ออกทางไหนอะทางเข้าชั้นหนึ่งทางออก
Down that that way here. Oh.
เขาปิดไว้
Hello?
ได้รูเดียว
Okay, now get get out. อืมสวยมากจริงๆไหนไม่รู้
<laughs> มันถูกบังแล้วอะ เมื่อคืนเขาลอยกระทงกัน
เออกลับมาช้าหน่อย
กลับมาช้าไปหนึ่งคืน
เออตอนแรกคิดว่าจะกลับมาดูไอ้พวก
ว่าไงน้อง พระจันทร์
I don't I don't find YouTuber ต่อยกันอ่ะ ไม่ทัน
In four hundred meters, at the roundabout, take the first exit.
อ๋อ
Okay, okay. Now we're almost there, almost here, okay? In Bangkok. Bangkok, Bangkok ได้มาย่อบี เนี่ย
In two hundred meters.
เออนะใครบอลเลอร์บอกก่อน บอลเลอร์ไปเกลมือบอยถนนเอเชีย ถนนเอเชียหมายเลขสอง หมายเลขหนึ่งหมายเลขสองไม่รู้ มั่วแล้วนะ
ว่า
โอเค อืม Now I in Bangkok, Thailand. You guys know Bangkok, right? Right here, right here, right here somewhere. Um, I don't know how to say that. Okay. I will add it later. Okay.
ราเขาไปถ่ายรูปกันน่ะเขาไปกินข้าวกันน่ะแต่ว่า
อืมนี่นะ เห็นไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าเรามีตังค์เราจะขึ้นไปกินสักครั้ง
อืม <coughs>
<laughs> ตอนนี้เจ้าของยังไม่อิ่มไว้เรานะเพราะอะไรไม่ตังค์พอ <laughs> ช่วงนี้ โอเคถึงถึงถึงโอ้ย อันนี้นี่เคนเทเลเดไม่ใช่เจ้าของนี่รวยรวยร้อยล้านพันล้านคนนี้ วันนี้ก็คนนี้ก็พันล้านเหมือนกัน เราไม่รู้ ตอนนี้หนึ่งร้อยยังไม่มีเลย ตรงนี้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 ที่ไหนไม่รู้
เซนหลุย
เส้นหลุยส์วิตตองนะ โอ้ยอยู่ที่ เนี่ยท็อปท็อปอะไรนะท็อป
มหานคร
อยู่ที่ท็อปมหานครกูกูอ๋อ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  Bangkok Bangkok สาทรสาทร First Hotel.